โอ้ ฝนก็ลงแฮงอีหลีบาดนี้ ฝนตกนั่นนี่มันบ่ได้ว่าแต่ มันบ่ได้ว่าแต่หมูอันสิกัดมุ้งและคนนี่ก็สิกัดมุ้งคือกันแหละนั่นน่ะ <laughs> อันนี้หั่งหมูหั่งที่สอง อันนี้ก็น่าสิ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่า ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวก่อนเลย เมื่อคืนนี่ครับ ว่าสิไปเลาะแจ้งคาตาเลย ไปเลาะน้อยเดียวหนึ่ง ฝนลง เมื่อคืนนี้ก็สิไปเลาะนั้นนอนไปนอนมาฝัน ฟันว่ายิง ยิงผัดยิงคน ก็เลย ลุกไปหาเลาะเบิ่งในสามแยก ยิงยิงในสามแยก เลาะไปเบิ่งสามแยกตัวไหนก็แล้วคืน <laughs> เมื่อคืน
ฝันขี้โต
เออ บ้า เบิ่งสามแยกนี่มันมีจักแยกวะ ไปแยกตัวนี้ ก็บ่เจอไปแยกตัวนี้ก็บ่เจอ สัตว์ก็ไปแยกตัวไหนกัน มิดจัดแล้ว ฝนก็มาพอดีลบมา ว่าตามความฝันอย่าว่า ฟันมายิงคนแล้วได้ยิงสัตว์ใหญ่นะ
<coughs> กินหน่อไม้กับแจ่ว กินแล้วแล้วเดี๋ยวจะหน่อยให้จังจะไปหลอก มื้อนี้ก็ไปเลาะฮอดเที่ยงเลย ไปออกเดินทางบาดนี้ โอ้เสียงนกนี่ขนาดเลยนกวงออกนี่ เดี๋ยวเราสิเลาะเข้าดงฟาง พอ เสียงเขียดมันยังเด้กระดิกกระดอเลย โอ้ เขามาโซนนี่ฮันมีถากทุกคน พาด เอามาของได้นี่จับสองสามโตเลย น้อยๆนะ มันคล้ายๆปิงนั่นแหละแต่ว่า บ่แม่นปิง เฮาย่างมานี่สีกระดกกระเดอยู่ถ้าจับเด้อ ปั๊บเด้อ กระดึบกระดึบเด้อจะคือบ่ง <laughs> อ้าย ตาเหยืองนะ เดี๋ยวเลาะเข้าไปโซนในมันสิเป็นดงอยู่ ตอนนี้ก็ฮอดกลางดงแล้วแหละ โอ้ ฝนก็ลงแห้งเลยบัดนี้ แต่ฝนลงแห้งนั่นนี่มีโอกาสเจอ เจอหมูมันกัดมุ้งนะ โอ้ขนาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสนกัน หาบางสนกันทุกคน เดี๋ยวเราลบอยู่ต้นไม้นี่ก่อน เดี๋ยวจะหน่อยจังไปนะเบิ่งท้องฟ้าก็ บ่ได้มืดปานใดแต่ว่าฝนตก เดี๋ยวเราเลาะเข้าไปตุยตัวนี้ เดี๋ยวเราหลบอยู่นี่ก่อนก็ถือว่า หลบได้อยู่นะต้นไม้มันเอ็นๆแนวนี้ เดี๋ยวฝนเริ่มเซาสักหน่อยหนึ่งแล้วเราจังเลาะ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวเราสิเลาะไปใส่วางมุ้งหมู่ที่เราเคยยิงรอบก่อนนะทุกคน เรายิงอ่าหมูไกลๆอยู่ไกลๆมุ้งนะฝนตกแนวนี้มีเปอร์เซ็นต์เลยนะ บางทีมันอาจจะ อันนั้นก็บ่ไกลปานใดจากที่ว่า จากจุดที่ว่า อยู่นะเพราะว่าในหันน่ะมันมีสี่มุ้งห้ามุ้งแล้วมันกัดนะแล้วก็กัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเลาะลองเลาะตามตุยไป จุดใดจุดเก่าที่ว่ามันเคยเฮ็ดนะมันก็ เฮ็ดเรียงๆกันไปบริเวณนั่นแหละบ่ไกลกัน เดินทางต่อ ยืนอยู่ในหันนะถากลายเลย จับแถวแข็งแถวคาน เดี๋ยวเราหาบางสนมัน ลบอยู่นี่ก่อน ฝนก็ฝนขนาดเลยมันฮะ แต่ว่า เราสนในหันนะคักแล้วแต่ว่า มันมีถาก ถากลายถากลาย แนมลงไปในคาหลุดจับอยู่เว้ย เลยพบมาพี่นะ ฝนตกนั่นนี่ ถากเริ่มลายเลยแถวๆนี้ฮะ ฝนตกนั่นนี่มันบ่ได้ว่าแต่ มันบ่ได้ว่าแต่หมูอันสิกัดมุงและคนนี่ก็สิกัดมุงคือกันแล้วนั่นนี่ <laughs> แห้งๆกว่าเก่านะ ว่าเพิ่นตกจากข้าวนึงแล้วเพิ่นสิหยุดแห้งบ่หยุด แห้งลงอีก นี่เฮา มาลบอยู่วังงาใหม่นี่ก่อนโอ้อยู่ในหันเปียกคักกันเลย <laughs> วังเก่าเฮาหลี่วังได้นี่คักเลย แต่เสียที่มีถาง เดี๋ยวเฮาลบอยู่นี่ก่อน เพราะ ฝน ฝนเริ่มเศร้าแล้วเฮาจังเลาะต่อ เพราะว่า คันเฮาเลาะนั่นนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอ หมูน่ะหลาย เพราะว่าโซนนี่ฮะมันอันนั้นอยู่ได้ แบบว่าเจออันมุ้งมันน่ะ หลายบอนอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิเลาะๆเบิ่งแต่ละบอนแต่ละบอนนะ เบิ่งคือสิบ่เช้าแหละทุกคน เดี๋ยวหาเราก่อนเพราะว่านี่ก็ยืนมานี่ก็เป็นชั่วโมงละ ท่านใดอะนะอยู่ ไปเดี๋ยวเราเลาะบัดนะ เปียกยามัน เดี๋ยวเราเลาะขึ้นเทิงแล้วก็ มันสิเป็นดงขึ้นเทิงเลยนะแต่ว่ามันสิมีเส้นทางนะ แล้วเราจังสิอ้อมไปตามมันนั่นเลย ไปเดี๋ยวเลาะไปนำกัน อันนี้ห้องห้างหมูตัวเก่านะ แถวบริเวณนั้นมันกัดมา โฮมกันจะมา เดี๋ยวเราเลาะเบิ่ง ในโซนเทิงผมมันน่าสิกัดใหม่เลย มันอยู่บ่ห่างดอก อันนี้ห้างหมูห้างที่สอง ที่เขายิงมือก่อนอยู่หั่นแหละ มันยืนอยู่หั่นแหละ อ๋อโถ่ เบิ่งแถวนี้มันเห็ดแปลนหมดเลย อยู่ทรงในนี่นะ คือสิแม่นมหาดุษแม่นโอ้มีอีกห้างหนึ่งนี่ น่าสิห้างเก่าแล้วตัวนี้ก็ แต่ว่าส่งส่งให้ในนาสิมีอีกเด้อ โอ้แต่เราลองเลาะเข้าไปชน เบิ่งมาแถวบริเวณนี้ป๊อ อ๋อโถ่ เด่นมาเจออีกแล้วมุงหนึ่ง โอ้มันเฮ็ดส่งคักเลยล่ะ สิวางมันแมบมัน อันนี้ก็น่าสิเป็นมุงเก่ามัน โอ้มันเป็นทางเลยนะมันเฮ็ดได้ เดี๋ยวเราเลาะเข้าไปส่งนี่เบิ่ง เจอแล้วสี่โมง แต่มันมีโมงเก่ามันอยู่พวกอะสี่โมงห้าโมงหกโมงละ อยู่นี่ อยู่บ่ได้ไกลกันนะมันเฮ็ด คือสิแม่นเฮ็ดใหญ่เข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองเลาะเข้าไปเบิ่งนะทางในนี่ มีลายหมุงแสดงว่ามีคน มีคนมาเลาะยิงแล้วทุกคนนี่ เบิ่งจากเขาฮักตุย แต่เดี๋ยวเราก็ตามตามเข้าไปชนนี่ก่อน นี่มาเจอวางอนามุงเก่ามันแถวๆนี้ แสดงว่าบริเวณนี่ครับ จุดที่ว่ามันเคยเฮ็ดมันเคยเฮ็ดหั่ง แล้วมันก็เฮ็ดอยู่บ่ไกลกันนะ สองหม้อง บ่อนมันเคยมาแมบโบกนะ เดี๋ยวเลาะไปก่อน ทางลุ่มนี่สิเป็นสายห้วย โอ้เลาะลงมานี่เจอสายห้วยนะ เดี๋ยวเลาะตามสายห้วยแล้วไป กระห้องกระหอกบ่ออกเลยทุกคนโอ้โห เลาะมาตั้งไกลบ่ได้ยินเสียงแบบปอกๆแปลกๆเลย มิดจัดเลยทุกคน โอ้ปลา ปลานี่เริ่มลายแล้วปลาเนี่ย แมงนี่แมงย่างซีนนั่น แต่ถ้ามันตัวใหญ่ๆนะ เอาไปจีกินได้ คล้ายๆแมงมุม อ่ะตอนนี้ก็เดินทาง ขึ้นมาฮอดแล้วทุกคน โธ่ถือว่าขนาดเลยไปมื้อนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปส่วนเทิง โอ้ บ่พอหยังเลยฝนตก แต่นกนี่หลายอยู่แล้วนกนี่ มาฮอดบอนแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหยังเลยก็เดี๋ยวไปหาปูหาปลาก่อนทุกคน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งปลาก่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เห็ดละงอกออกแบบนี้ฮัน นี่ ปาด เอาเท่าแห้งเอา โอ้แสดงว่าเห็ดละโงกออกทุกคน เดี๋ยวลองรอลงไปทางหลุมมันก่อนหาเบิ่งปลาก่อน ในนี้นะ คือบ่สังเกตเห็นปลาปานใดเลย เดี๋ยวเลาะลงไปตามห้องแถวหลุม น่าสิมี หาก็หาปลาหน่อยได้ทุกคนหาปลาซิว โอ้น้ำใสคักขนาดเลย เดี๋ยวหาเลาะๆเบิ่งปลากัน บ่อนได้ปลาซิวสิหลายๆ น้ำมองไหลอะ ดูเราบ่ได้ถือปืนมา กระหอก เกิด ปลาคอ อ๋อโธ่ หน่อไม้นี่มีแต่ งัวดอกมากินนั่นนี่ โอ้ย นี่ หาเลาะเบิ่งปลาซิวบ่ได้เอาตัวนี้แหละทุกคนนี่ เฮ้ย โอ้ โอ้ลายหนออยู่ โอ้ ปลาบ่ค่อยมี ตามที่เราเลาะลงมานะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อไม้กัน หาหยาดงัวกินก่อนบาดนี่ <laughs> หาแนวหนึ่งบ่ได้ก็ต้องเอาแนวหนึ่งเด้ หน่อไม้นี่ กำลังเกิดเลย อ่ะ บัดนี้ก็เดินทางกลับทุกคนโอ้ย เลาะลงมาฮอดนี่ก็เบิ่งปลาก็บ่ค่อยมีอะนะ นี่ เดี๋ยวได้หน่อไม้นี่ละเมื่อ หน่อไม้กับอันเห็ดเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดปวกก็ได้เห็ดละโงกก็ได้ทุกคน ถือว่ามานได้มื้อนี้มากะ แต่ได้ก็ได้อย่างละหนึ่ง <laughs> ต้องห้ามเบิ่งย่านางเอาไปแกง โอ้ หอยงัวบ่มากิน หาหยาด หาหยาดนั่นอาหารงัวนี่แหละกิน มันอยู่ได้ มันเห็ดละโงกแล้วก็ เห็ดปวก แล้วก็หน่อไม้ถือว่าครบสุด ขาดแต่ยะนางคันมันมียะนางนี่ แกงได้เลย อืม อันนี้เห็ดปวก เห็ดละโงก ไปมึงได้นี่เจอกระหอกแลนลิกๆมาโอ้ยเพิ่นบ่ได้ถืออัน อิหยังไป มันก็มาใส่เลยได้ นี่แหละ หน่อไม้ เดี๋ยวเราต้มไว้ เอานี่ก็เดี๋ยวสิได้พักผ่อนก่อนทุกคนนะ โอ้ พันแหนดเป็นกะ คือสิบ่มานหยังดอก เห็นนั่นแกงเห็ดอยู่หั่น บ่เป็นได้บ่ได้พอหยังเลย มีดินซิมเนาะ
โอ้แต่ฝนตก
แต่ว่าเบิ่งนี่ แดดออกอยู่แต่ว่าส่วนนะฮะมืดตื้อมาอีกเลย ภาคหนึ่งแดดภาคหนึ่งอันมืด
แล้วเตียงยังตกเลย
อืม
จะมาไปพอหน่อย
แม่น เอ้า เดี๋ยวจังได้กะคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้ละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย